สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทาครีมเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม หน้าก็ จะเด้งขึ้นเลยนะ ชุดทูไซแอนนะคะ มีสี่ตัวนะคะ มีสี่ตัวใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ ถ้าเราใช้ไปหนึ่งเดือนนะคะ ผิวพรรณนะคะ แลดูอ่อนเยาว์ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราใช้ไปหนึ่งเดือนนะคะ ผิวพรรณนะคะ รู้สึกนุ่มนวลขึ้นนะคะ ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ผิวพรรณนะคะ แลดูสดใส นะคะ เปล่งปลั่งนะคะ เปล่งปลั่ง เปล่งประกายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ผิวดูมีน้ำมีนวลยิ่งขึ้นนะคะ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็คือ อ้างอิงจากงานวิจัยใน พับเมด ดอท จี โอ วี นะคะ ก็ไปเซิร์ชหา หรือ ไปหามาใช้ได้นะคะ เพราะ หนิงใช้กับตัวเองแล้วนะคะ ทำให้หน้าเรียวขึ้นแล้วก็ผิวดู มีสุขภาพดีขึ้นนะคะ ทำให้ ผิวนะคะ สดใสออร่านะคะ หนิงก็ใช้มาได้ปีกับ แปดเดือนแล้วนะคะ คือใช้ดีมากนะคะ ใช้ดีถึงบอกต่อนะคะ ก็มีแค่สี่ตัวนะคะ มาคำนวณแล้วนะคะ ก็ตกเดือนหนึ่งก็ไม่ถึง สี่สิบ ยูโรนะคะ ก็ใช้ได้ ตั้ง สี่ห้า เดือนนะคะ ชุดนี้ยิ่งตัวนี้เรายังเด็กอยู่นะคะ รอยย่นตรงนี้มันไม่มีแล้วนะคะ ก็ใช้ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใช้ได้เกือบเป็น ปีนะคะ ก็ ฝากเอาไว้นะคะ ชุดดูแลสุขภาพ ทูไซแอน ที่ มี สมุนไพรนะคะ มีส่วนประกอบเป็นธรรมชาตินะคะ ก็ไปหามาใช้กันได้นะคะ ก็นำเคล็ดลับดีๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่า เพื่อนๆจะไปหามาใช้กันนะคะ คือทาครีมเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปนอนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ